Action
ส่งฟรีทั่วไทยช็อปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมไบร์ทครับ
ผมวินครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับวิน
วันนี้เรามาถ่ายภาพเซตใหม่กับ Lazada ครับ
ครับผมซึ่งภาพเหล่านี้ครับจะถูกใช้ในแคมเปญตลอดปีของ Lazada เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพเดี่ยวของผมภาพเดี่ยวของวิน
ครับ
หรือว่าจะเป็นภาพคู่ของเราสองคนครับ
ครับ ภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับ รอติดตามกันนะครับทุกคน
ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมไปโหลดแอป Lazada กันด้วยนะครับ
ครับผม
Lazada.